คำพูดของคุณมีผลในการเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ การที่คุณพูดกับตัวเองว่า ไม่มีเงิน เงินน้อยไม่เอาคำพูดนี้คือ self talk ที่สั่งให้ตัวเองจดจำตัวเองในเวอร์ชั่นที่แบบพลังงานต่ำฉันไม่มีเงิน ฉันเงินน้อย ยิ่งพูดซ้ำไปเท่าไหร่ มันเหมือนกับตอกย้ำตัวเอง ถ้าเราพูดกับตัวเองแบบนั้น แปลว่าเรากำลังปิดประตูความรวย ปิดประตูโอกาสกระแทกหน้าตัวเองด้วยตัวเราเอง เฮ้ยมันไม่จริงอ่ะครูลุงฉันไม่มีเงินจะให้พูดว่าฉันรวยมาก พูดแบบนั้นไม่ได้หรอกค่ะ มันดูเหมือนโกหกตัวเอง ไม่เป็นไรจ้ะ เธอเลือกเอาว่าเธอจะให้กำลังใจตัวเองไหมคำพูดของคุณคือวาจาประกาศสิทธิ์มันทรงพลังมากและทุกๆคำพูดของคุณมันมีพลังงาน มันมีแรงสั่นสะเทือน คนอื่นพ่นใส่คุณยังไม่ร้ายแรงเท่าคุณพ่นใส่ตัวเอง คนอื่นพูดลบใส่คุณ คุณยังเบือนหน้าหนีคุณยังบอกหยุดก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกันวันหลัง แต่ตัวคุณเองพูดอะไรใส่ตัวเอง แล้วถ้าคุณไม่มีสติพอ คุณหยุดตัวเองไม่ทัน ก็เท่ากับว่าคุณกำลังสั่งจิตตัวเองให้เป็นแบบนั้น มีแบบนั้น รู้สึกแบบนั้น กดตัวเองให้ต่ำลงด้วยตัวเองไม่มีใครทำร้ายคุณเลย